โลโลโทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เยมาตั้ม Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Hashiriya Drifter กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ตัวเกมนะครับมีอัปเดตใหม่มาแล้วนะครับรู้สึกว่าจะอัปเดตหลายหลายอย่างเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูซิว่ามีอัปเดตอะไรบ้างนะครับผมเขาบอกว่ามีเราสามารถสร้างตัวละครได้ด้วยนะครับผม เป็น driver นะฮะ ปรับได้ด้วยนะครับว่าอยากได้หน้าตาแบบไหนเนี่ย อ่ะผมลองปรับเป็นแบบนี้ดิ confirm เลือกอะไรได้อีกเลือกสีผมเนี่ยเฮ้ยสีผมเลือกได้ด้วยใส่แมสดีกว่าช่วงนี้ โควิดระบาดนะครับผม จะแข่งลงแข่งรถก็ต้องใส่แมสด้วยนะครับใส่แว่นด้วยดิเออ เราใส่ตาสั้นไงเราต้องใส่แว่นด้วยนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นตัวละครของผมเนี่ยนี่เป็นไงฟิลฟ้าว แล้วก็รู้สึกว่าจะมีรถเข้ามาใหม่นะครับนั่นก็คือ Lamborghini Huracan นะครับผมคันนี้นี่ขนาดลดราคาครึ่งหนึ่งแล้วนะลดราคาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามพัน นะคิดดูดิ <laughs> ใครจะเติมตังค์ซื้อ Lambo สามพัน วะเนี่ยผมว่า Lambo มันแพงไปนะครับ มันแพงแบบว่าเวอร์วังเกินไปนะครับผม <laughs> Lambo สีส้มแต่คือรถสวยจริงนะแต่คงไม่มีปัญญาซื้อว่า สามพัน อะ ต้องเติมเงิน สามพัน บาทนะครับผมถึงจะซื้อได้นะครับ ไม่เป็นไรเรามาเล่นอันนี้ดีกว่าเรามาเล่นเป็น รถพี่ฮานดีกว่าทุกคนเออช่วงนี้นี่กระแสหนัง Fast นะครับกำลังมาเลยนะครับเราก็ไม่ได้ดูกันสักทีเลยนะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดนะครับทำให้ Fast เก้านะครับในประเทศไทยเนี่ยต้องเลื่อนแล้วเลื่อนอีกนะครับผมเลื่อนจนแบบอยากจะดูแล้วยังไม่ได้ดูสักทีเลยนะครับจนเมืองนอกเขาได้ดูกันไปแล้วแล้วเขาก็แบบว่า spoil เต็มเฟซไปหมดเลยผมก็พยายามหลบ spoil เต็มที่เลยนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเล่นรถของฮานกันดีกว่าวันนี้เราจะมาปั้น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด Veilside นะครับผมนี่ รถคันเดิมนี่แหละเออจะบอกว่ามันมีรถมาใหม่อีกหนึ่งคันนะทุกคนมันมีรถมาใหม่อีกหนึ่งคันเป็น Supra ไม่ใช่ Supra ดิ เอ้ยหรือ Supra วะเออถูกแล้วเออเขาเรียกอะไร จี อาร์ Supra นะครับ จี อาร์ Supra เป็นรถมาใหม่นะครับผมนี่ อาร์ เอ็กซ์ แปด ก็มาใหม่นะครับอยู่ไหนวะ จี อาร์ Supra นี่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 แต่ว่ารถคันนี้เนี่ย ไม่สามารถซื้อได้นะครับ เนื่องจากว่าต้องเป็นเป็นรถที่แบบต้องสุ่มเอาอะนะครับผม เออจะเอามาขับก็ยังไงอยู่นะครับ เราจะทำแบบพี่ฮาน Fast เก้าก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็น rare item นะครับผม <laughs> ต้องเป็นแบบ Lucky Spin ซึ่ง Lucky Spin เนี่ย เราก็ต้องเห็นไหมต้องเติมตังค์ครับผมแล้วก็สุ่มไม่รู้จะสุ่มได้หรือเปล่านะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเล่นพี่ฮานเวอร์ชันเก่าแล้วกันนะครับผมคันนี้นี่ก็แต่งแบบเป็นชุดแต่ง Veilside มาแล้วเรียบร้อยนะครับเกมนี้เรื่องชุดแต่งนี่บอกได้เลยว่าฟิวฟาวนะครับผมท่อนี่แต่งคือแบบในเกมเนี่ยเขาแต่งมาให้เราแล้วเรียบร้อยนะครับเราไม่ต้องไปทำอะไรเลยเราแค่มาจูนเครื่องเฉยๆนะครับผมประมาณนั้นประมาณนั้นเราสามารถอัปเกรดเครื่องยนต์นะครับตรงนี้นี่ผมอัปเกรด max แล้ว สามารถ swap เครื่องได้ด้วยนะตอนนี้เราใส่เครื่อง สิบสาม บี อยู่นะครับผม ก็เป็นแบบโรตารี่นะฮะแล้วทำไมโช้คมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย <laughs> เบ้าโช้คมันไม่ทำไมไม่ไปอยู่ตรงนั้นนะทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ เออแปลกว่ะ สามารถ swap สอง เจ ได้นะครับผม แต่ถ้าเอาแบบในหนังเลยก็คือต้องเป็นเครื่องเดิมนะ เป็นไม่ใช่เครื่องเดิม ต้องเป็นเครื่องโรตารี่นะครับผม อันนี้ปรับความ grip ผมอยากให้รถมันลื่นๆหน่อยขอลื่นๆหน่อยละกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามา tuning กันดีกว่า อ่า อัปเกรดยางนะครับผม นี่เราได้อะไรเลเวล อะไรวะ เมื่อกี้ปลดล็อกอะไรก็ไม่รู้นะครับ อัปเกรดยาง อัปเกรดท่อนะครับ อัปเกรด gearbox นะครับผม แล้วก็ camshaft รู้สึกเวลาเราแต่งรถเยอะเนี่ยเลเวลมันขึ้นนะครับเนี่ย ตอนนี้ผมเลเวลแปดแล้ว เครื่องยนต์เราตอนนี้คือ หกร้อยสอง ม้านะครับผม หกร้อยสอง ม้า torque อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบเก้า นิวตันเมตรนะครับผม เดี๋ยวผมอัปเกรดยางก่อน มันจะต้องใช้เวลา ผมอัปเกรดโดยใช้เหรียญแล้วกัน นี่เราอัปเกรดยางแบบว่าให้เต็มนะครับ ยางนี่สำคัญ สำคัญมากๆเลยนะครับ career ที่รู้สึกจะมีมาใหม่นะครับผม เป็นสอง career นะครับ เป็น career เก่ากับ career ใหม่ เดี๋ยวเราไปเล่น career ใหม่ดีกว่า ไป กด play ไปเลย โอเคครับ รอบแรกเขาจะให้เรา qualify นะครับผม ให้วิ่ง สองพันห้าร้อย point ไปครับ นี่ เฮ้ย สนามใหม่เหรอวะ สนาม สนามเดิมนี่หว่า แต่ว่าวง วงมันเป็นวงใหม่ อ๋อ ได้อยู่อย่างเงี้ย โอเคครับ วิ่งแค่นี้ก็พอละ ให้มันได้ สองพันห้าร้อย point ก็พอ อ้าว เดี๋ยว <laughs> เกม เกมค้างปะเนี่ย ตอนนี้คือเราได้ สี่พัน point แล้ว แต่เกมมัน มัน มันไม่ปรับให้เราไปอะ <laughs> อะไรเนี่ย เราได้ครบแล้วนี่ หรือว่าต้องถึงเส้นชัยตรงนี้ อ๋อ ต้องถึงเส้นนะครับผม ตอนแรกก็นึกว่าตัวเกมบั๊กหรือเปล่า <laughs> ปกติอ่ะ ถ้าเป็น career เดิมอ่ะ คือถ้าคะแนนถึงปุ๊บ มันก็จะตัดไปสนามถัดไปเลยนะครับ มา พร้อมลุย อ๋อ เข้าใจละ career ใหม่ก็คือเราจะต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ วิ่งไปเรื่อยๆจน จนถึงเส้นชัยนะครับผม อย่างนี้เอา หกพัน เอา หกพัน point ผมไม่ได้เล่นนานว่ะ ผม drift ไม่ค่อยเป็นเลยทุกคน อาจจะ drift กากหน่อยนะครับคลิปนี้ ดูดีชนโชว์แล้วเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แก้มือ แก้มือใหม่ แวบแวบโอ้ย <laughs> โอเค เส้นชัยอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห ยังไม่ชิน control ครับ ยังไม่ชิน control เส้นชัย เส้นชัย โอ้เส้นชัยมาอยู่ไกลพอสมควรเลยว่ะ หกร้อยม้าครับผม แรงมาก เย้ ต่อไปก็สนามเลเวลสามครับผม และนี่ก็คือรถของฮานนะครับ สนามนี้เอา สามพัน ผมว่าตั้งแต่อัปเดตมาใหม่เนี่ย ผมว่าภาพมันสวยขึ้นนะ ออกตัวเกียร์สามดีได้ไหม เฮ้ย ได้ว่ะ ได้ได้ได้ ไปไปดิไปดิไปดิไป เอาเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ได้เล่นนานรู้สึกว่า ไม่ชินจริงๆนะเนี่ย โอเคเลี้ยวขวา โอ้สนามแล้วก็ช่างทำแคบเหลือเกิน <laughs> มันแคบเกินไป โอเคชนะครับผม นี่ก็ประมาณนี้ครับ รถพี่ฮาน หกร้อยม้า drift กันได้แบบว่าสบายๆนะครับผม ต่อไปก็เดี๋ยวเราไปเล่นโหมดออนไลน์ดีกว่า เกมนี้มันดีตรงที่โหมดออนไลน์ครับผม โหมดออนไลน์ค่อนข้างทำมาใช้ได้เลยนะครับ อัปเกรด อ้าว ตังค์หมดแล้ว <laughs> ตังค์หมดแล้วทุกคน เมื่อกี้รู้สึกว่าผมได้ล้อมานะครับ เมื่อกี้ได้ล้อสุ่มมา แล้วไปสุ่มรถตรงไหนเว้ย นี่ไง Lucky Spin ผมมีล้อ ล้อเงินอยู่ห้าสิบล้อนะครับผม พร้อมเปิดแล้วทุกคนนะ ดูซิว่าเราจะได้อะไร ทะเด ได้ เอ อี แปดหก เลวินนะครับผม <laughs> โอ้ lucky จริงๆ ต่อไปครับ ได้ล้อทองมานะครับผม ดูซิเราจะได้เราจะได้อะไร ทะเดน ได้อะไรครับ ได้ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด โอ้โห ได้ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด อีกหนึ่งคันนะครับผม <laughs> เฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว ไปเซิร์ฟเวอร์ธรรมดานี่แหละ random เลย ห้องไหนก็ได้นะครับ ไปไป let's go let's go โอ้โหโอ้โหโอ้โห คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้สนามอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราเราไปวิ่งดู พี่ฮานมาแล้วทุกคน เย้ drift โชว์ drift โชว์ แวบ <laughs> มันไม่ชินจริงๆว่ะ ผมต้องเล่นเกมนี้สักประมาณสักสี่ห้าชั่วโมงอะถึงจะชิน แล้วค่อยมา drift โชว์อะไรอย่างเงี้ยนะ ตอนนี้รู้สึกไม่ค่อยชินเท่าไหร่ อ่า แต่พอ drift ได้อยู่ วิธีหาเงินก็ career ครับผม career ด่านสุดท้ายเนี่ย มัน มันจะให้เงินค่อนข้างเยอะ เมื่อเราแข่งเสร็จปุ๊บเราก็กดคูณสองไปนะครับ เราก็จะได้พอสมควรเลย ว่าไงแปดหก โอ้โหแปดหกแหกเราก็แหกตามครับ <laughs> แหกโชว์ครับแหกโชว์ เราสามารถกด อินไว้นะครับเพื่อนได้เลยนะครับผม เมื่อกี้แบบที่ว่ารถผ่านนี่เราสามารถกด อินไว้ได้เลยว่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆเฮ้ยเดโลลีน <laughs> เดโลลีนมาจอดอะไรอยู่นี่เนี่ย โอ้คันอย่างใหญ่เลยครับ โอ้ Back to the Future นะครับ ใครชอบหนังเรื่องนี้บ้าง โอ้เดโลลีนมาอยู่นี่ได้ไง สงสัยย้อนเวลามานะครับผม ไม่ใช่ไม่ได้ย้อนเวลาดิ ต้องเรียกว่ามาจากอนาคต <laughs> แวบ มาครับ drift drift โชว์ อ่า อันดับหนึ่งเซิร์ฟเวอร์นี่ได้เก้าหมื่นกว่าแล้ว เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะแซงให้ดู เดี๋ยวผมจะแซงอันดับหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ให้ดูนะครับ แต่ก่อนอื่นเลย <laughs> drift drift ให้มันเป็นก่อนตอนนี้ <laughs> นี่พี่ฮาน drift พี่ฮาน drift โอ้โหโอ้โหทำไมเขา drift กันโหดจังเลยวะ พี่แก drift โหดมากอ่ะ เราต้องรักษาความเร็วไว้ด้วยนะครับ มาเร็วเกินก็ไม่ได้ครับแหก โอเค อัปเดตใหม่ตัวเกมแก้บั๊กค่อนข้างเยอะนะครับ บั๊กจากเวอร์ชันเก่าๆนี่คือแบบว่าหายเริ่มหายไปหมดละ ที่ผมเจอก็คือแบบว่า เอ ไอ โกงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ลงลงหญ้าแล้วคะแนนไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีละ เดี๋ยวนี้คะแนนขึ้นหมดละ ถือว่าใช้ได้นะครับ ไปไปไปเฮ้ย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  มีกระตุก มีกระตุกนิดนึงนะครับผม ตอนนี้เราได้ห้าหมื่นหกหมื่นแล้ว อันดับหนึ่งของเซิร์ฟนี่อยู่ที่หนึ่งแสนนะครับผม เดี๋ยวผมจะ drift ให้แบบว่าอันนี้ไปเลย ให้แบบว่า เอาอันดับหนึ่งให้ได้นะครับ ไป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  เย้ ก็ใช้เกียร์สองนะครับ แล้วก็ดึงเบรกมือไปเรื่อย ผมจะเป็นสไตล์แบบไม่ได้ drift เร็วนะครับ จะ drift แบบว่าช้าๆ drift ช้าๆ แล้วก็ค่อยๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ได้คะแนนเยอะกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเกิดถ้าเกิดว่าไปเร็วๆอย่างเงี้ย มันแหกโค้ง <laughs> โอเค อันดับหนึ่งเหรอ เดี๋ยวเราจะขึ้นอันดับหนึ่งแล้วครับผม ตอนนี้เราขึ้นอันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้วครับผม ด้วยคะแนน หนึ่งแสนสองหมื่น เนี่ย โอ้โห เป็นไง เฟี้ยวฟ้าว อ่ะ เดี๋ยวผมจะเบรกนะครับ แล้วก็มาดูกันว่าถ้าเกิดว่าเรา drift ในห้อง career ได้หนึ่ง เอ้ย ห้องออนไลน์ได้หนึ่งแสนนะครับ เราจะได้เงิน สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด นะครับผม ประมาณนี้ ประมาณนี้ ก็ drift เรื่อยๆก็โอเคอยู่นะ ได้ สองพัน นะครับ ถ้าเกิด drift ล้านหนึ่งก็ได้ประมาณ สองหมื่น ลองเทียบประหยัดยากันดูนะครับ สองหมื่น นี่ก็เอาไปอัปเกรดรถได้หน่อยนึง <laughs> เฮ้ย ถือว่าเยอะนะ สองหมื่น อ่ะ อัปเกรดรถขั้นแรกๆได้ถือว่าเยอะเลย เย้ ยาวไป ยาวไป เย้ โอ้ย แหก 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 เบรก ค่อนข้างใช้เบรกมือเยอะนะครับ เกมนี้ ไปเกียร์สาม high speed หน่อย นี่ดีแบบ high speed โอ้โห high speed ไปสนามอื่นกันบ้างนะครับผม ไปไปไปถามว่าสนามมีทางตรงแบบว่าเอาไว้ drag ไหมก็มีนะทุกคน จะเป็นด่านนี้ ด่าน street drift นะครับ มันจะมีทางตรงค่อนข้างยาวพอสมควร แต่ไม่ได้ยาวเยอะมากนะครับ ใครที่แบบว่าเป็นสายแบบว่าสายรถ drag อะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ชอบชอบ drag มากกว่า drift อะไรอย่างเงี้ย ก็ลองมาวิ่งตรงนี้ได้นะครับ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเค เนี่ย ใครแบบว่ารถแรงๆนะ มาวัดกันตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเคมา พร้อมพร้อม เฮ้ย มีเพื่อนมาแล้ว อ้าว มันไม่รอกูเลย <laughs> ไปครับ ที่ ทู วัน go หกร้อยม้า ตูม เนี่ย มี มีทางตรงให้แค่นี้เอง ก็ประมาณนี้แล้วกันครับวันนี้กับรถพี่ฮาน เฮ้ย แปดหก ตูม ชน ชน โอเคครับ วันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันไปด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน See you again บ๊ายบายครับ